จบเนาะ ไอ้พวกปลอม ไอ้พวกปลอม
ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
ฮะ มันยังไง อาการมันเป็นยังไง ผู้หญิงก็มีผมก็งงเหมือนกัน อะไรนะ เคยดูคนล้างหน้า30,000คนก็ทำมาแล้ว เบื่อเมียที่บ้าน ชาลีชวนกลัวรบกวนซอ โอ้ย ปลอมค้าเขาไม่ได้พูดเนาะ เบาๆพอวันนี้ เนี่ยแหละ everyday look ไม่ถ้า everyday look จะไม่เขียนตา วอร์มเสียงนะครับ ไม่ได้ไปค่ะทุกคน อันนี้ไม่ได้ไปจริงๆ เดี๋ยวจะผิดหวังเอา อันนี้เขาไม่ได้ชวน นี่ว่าเขาคงไม่ได้จะมาชวนแบบ นึกออกปะ อยากผิดหวังก็เชิญตามสบาย กูขี้เกียจห้ามแล้ว แล้วแต่เลย แล้วแต่เลย ข้าว่าขนตาข้าน้อยไปนิดนึง อ๋อคิ้วยังไม่ได้ทำคิ้ว ตัวจริง ข้าขี้อยู่ข้าอาบน้ำสระผม เดี๋ยวก็ต้องกินอยู่ดี ต้องเติมใหม่อีก เจี๊ยบก็โสดโปรดจี ขิง ขิงกูว่ากูจะไปหาอีเพชรอยู่แต่ว่าวันไหนเดี๋ยวบอกน่าจะแบบหลัง26อ่ะ คนละขิงค่ะทุกคนอันนี้ขิงเพื่อนจีน่า โอเคได้เดี๋ยวกูทักไปบอก เพราะกูว่างแล้วกูไม่ได้ไปไหน เพื่อน เพื่อนสวยวันนี้ภูมิใจ ปกติกูหน้าสดใช่ปะ มึงก็สวยกูก็ภูมิใจ อุ๊ยอีอี ซอไม่รู้ตู้มารับยังไม่ได้ไปค่ะเขาไม่ได้ชวน คุณชาลีเขาไม่ได้ชวนจะให้ไปให้ได้เลย เป็นเจ้าของบ้านเลยสิ แต่พี่เบลชวนพี่เบลชวนตอนไหน กูจะบ้า ไปเองเลย กูจะบ้า เออหยุดถามดิ เออเอาเลยอยากนะแต่ก็รอดูเลยคืนนี้ จนจบไลฟ์ก็ไม่มีค่าไปหรอก คิดถึงนะคะคนดีคิดถึงเหมือนกันค่ะ คือใครวะ ครั้งก่อนก็พูดงี้อ่ะเดี๋ยวเองก็รอดู ผิดที่ข้าเองแหละ เอาเลย แล้วแต่สะดวก แล้วแต่พวกเองสะดวกเลยค่ะ โอ้ยคลิปหายไปไหนไม่รู้ ก่อนปีใหม่เจอกันก่อนนะพี่จีได้เลยพี่ขิง มาทำอะไรบนโลกมนุษย์ มากินตับ ติดแฮชแท็กจีน่าปั้มชาลีหยุด สูง171ค่ะ พอ สวยมากละ สวยกว่านี้ไม่ได้ละ มั่นใจอารยามันหน้าสร อีดักเทล อีชั่ว กูไม่เอากล้องไปให้ละ อุ้ยกางเกงใส่อะไรดีวะอันนี้ แป๊บนึงนะพวกเองรอค่ะ เลือกชุดก่อน ประมาณนี้ เอาของไปฝากเจ็บด้วยเขาไม่ได้ชวนค่ะ หิวอ่ะ ไปตั้งห้องประชุมเซลล์ใหม่เลยครับขายแบบนี้ลูกค้าไม่ซื้อ หน้าคล้ายจีน่าเดอะเฟสฉันคือจีน่าเดอะเฟสค่ะ รักแท้แพ้ปั้ม หุ่นดิ้วบางมากเลยค่ะสวยขอบคุณค่ะ เจี๊ยบมาเจี๊ยบเอามาเหรอ พวกเองจะเอาคลิปจากข้าค่ะ พวกเองจะเอาคลิปจากข้าค่ะ หัวเข่า หายแล้ว พวกเองจะเอาคลิปจากข้าค่ะ ปีหน้าจะมีแผนเลิกน่ารักไหม ข้าไม่เชื่อเหมือนที่พวกเองก็ไม่เชื่อว่าวันนี้ข้าจะโผล่ไปอ่ะ ข้าไม่ได้โผล่ค่ะ เจี๊ยบมาไลฟ์สดทุกวัน เองจะเอาคลิปตอนนี้ NHY กำลังอัดอยู่ข้ารู้ จบเนาะ ไอ้พวกปลอม ข้ารู้ทันพวกเองหมดแล้วจ้ะ แป๊บ ข้าใช้สมาธิก่อนนะจ๊ะ คอมเมนต์เจี๊ยบจงรักเลยจ้ะ อ่ะไป ลงข้างล่างได้ละ นะคะ อ๋อเดี๋ยวเราทาชุดนักเรียนนั้นด้วย
เหงื่อแตกเลยเหรอ
มาจริงโอ้ยังไม่ได้ปิดผ้าเอ้ยไม่ได้ปิดอะไรข้างบนนะ มาจริง ผู้จัดการบอกแต่งตัวสวยแบบนี้เพื่อผู้ชายเท่านั้นโอ้ กูจะบ้า โดนอบรม ฟังชาไทยอีกแล้ว คุณลม หาย คุณลมสวัสดีค่ะ
เรื่อง
อยากเปลี่ยนข้างล่างมากเลยอะแต่ทำใจซื้อไม่ได้เลยอีปิ๊ก อีเจอนี่ยังไง
ต้องซื้อเป็นหนังแล้วล่ะ
ไม่ชอบหนังอะเวลาแบบว่าเราออกมาจากเรามาจากข้างนอกมันเหนียวปะ
บ้านเรามันเปิดแอร์และอย่างหนึ่งเธอก็ไม่ได้นั่งตรงนี้ทุกวัน
ก็คือที่ไม่นั่งก็เพราะอะไรดูของ เมื่อก่อนที่ตรงนี้เป็นที่ของหนูนะ
จะนั่งทำไมอ่ะที่เธอก็มีชั้นสอง
หนูนอนตรงนี้ทุกคืน
ชั้นสาม
เดี๋ยวโอนให้ ถ่ายละครอยู่ค่ะ ซึ่งจะเป็นน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายละ ไทยดิบทั้งหมด ของสี อาจจะเป็นเพราะจีน่าไม่ได้แบบดื่มด้วยปะ นานๆทีอ่ะ อย่างไปเปิดร้านเพื่อนอย่างเงี้ย2 แก้ว เคยผ่านช่วงที่แบบดื่มหนักๆมาแล้วค่ะ นะจ๊ะเจี๊ยบโทรมาน้ำตาลโทรมาค่ะชวนไปกินข้าววันเกิด คุณโอมน้ำตาลชวนไปกินข้าววันเกิดพรุ่งนี้เจอกัน มาแล้วชาไทย ยิ้ม คุยกันทั้งหน่อย ชาไทยก็ชาไทย location ส่ง location บ้านมันดิ เจี๊ยบเขาจะรู้ไหมว่าลูกหาบเขาเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ถามจริงจัง
ฉันว่าเขารู้
ข้ารู้ว่าเองจะเอาแค่นี้แหละ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ